ใน 1 วันนะคะ หมอทำอะไรบ้างวันนี้พามาดูกันค่ะ แปลงโฉมนิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวเย็นนี้ต้องไปออกอีเวนต์นะคะ เฮ้ย ชุดเด็กเต็มเลยอลังมาก คืออลังที่สุดหน้าพร้อม ผมพร้อม ชุดพร้อม รองเท้าพร้อม ไปกันค่ะ ก็วันนี้เริ่มผ่าตัดตั้งแต่ 8 โมงเช้าเลยค่ะ ก็คือวันนี้หมอรับแค่ 2 เคสนะคะ เพราะว่ามีภารกิจต่อตอนบ่าย อันนี้ก็เสร็จเคสแรกเรียบร้อยแล้ว กำลังจะไปผ่าเคสที่ 2 ค่ะ เดี๋ยวไปล้างมือก่อนนะคะ เดี๋ยวเข้าไปผ่าก่อนนะคะ ก็ตอนนี้เสร็จเคสที่ 2 เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวจะไป consult แล้วก็ follow ติดตามอาการคนไข้ต่อนะคะ ทำเคสเสร็จตรวจคนไข้เรียบร้อยค่ะ ตอนนี้ก็ขอมาแบบแปลงโฉมนิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวเย็นนี้ต้องไปออกอีเวนต์นะคะ ก็แต่งหน้าทำผมเป็นอะไรที่แบบไม่ชอบเลยอ่ะ ต้องนั่งเฉยๆ แต่แบบคืออยากสวยไง เดี๋ยวไม่รอด ก็เลยต้องขอฝากหน้ากับผมไว้ที่ช่างค่ะ
Later.
แต่งหน้าทำผมเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวไปแวะไป consult ก่อนแป๊บหนึ่งค่ะ หน้าพร้อม ผมพร้อม ชุดพร้อม รองเท้าพร้อม ไปกันค่ะ ตกใจมาก ตกใจมาก ก็ตอนนี้กำลัง นั่งรถไปที่ไอคอนสยามค่ะ วันนี้ก็คือเป็นงานของบริษัท Allergan เนาะชื่องาน TheBeautivers ค่ะ คือบริษัท Allergan ก็จะเป็นบริษัทที่ขายพวก Botox ที่เรียกกันว่า Botox อเมริกา แล้วก็พวก Filler juvederm ทุกรุ่นเลยนะคะ วันนี้ก็คือได้รับรางวัลประจำปี 2023 ก็คือเป็นรางวัล Diamond Plus ค่ะ มาถึงแล้วค่ะ ไอคอนสยาม แต่ว่า True Icon Hall ไปทางไหนล่ะคะ ก็อันนี้ขึ้นลิฟต์มาชั้น 4 แล้ว เดี๋ยวต้องต่ออีกลิฟต์หนึ่งเพื่อไปชั้น 7 ค่ะ เฮ้ย ชุดเด็กเต็มเลย จะบอกว่า Carters เป็นยี่ห้อที่แบบชอบมาก เพราะว่าผ้ามันนิ่มแล้วก็แบบว่าใส่ทนแบบชุดอารมณ์แบบ ใส่สบายๆ ชิลๆอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือดีคือดี ก็ตอนนี้มาถึงที่งานแล้วค่ะ ก็คือแบบว่า อลังมาก คืออลังที่สุด เดี๋ยวเข้าไปในงานกันดีกว่า ก็ได้รับมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นรางวัล Diamond Awards จากบริษัทอัลแกนค่ะ จริงๆเราก็ได้ทุกปีนะคะ คนไข้ที่มาใช้บริการที่คลินิกโซเมโกของเรามั่นใจได้เลยค่ะว่าที่โซเมโกใช้ผลิตภัณฑ์ของแท้คุณภาพสูงมาตรฐานสูงแน่นอนค่ะ ต้องขอขอบคุณคนไข้ทุกๆคนนะคะ ที่ให้ความไว้วางใจคุณหมอเบนและคุณหมอเนลของเรา ซึ่งทั้งสองท่านนี้บอกได้เลยว่าฝีมือในเรื่องของการฉีดฟิลเลอร์ Botox ร้อยไหมทำเครื่องเลเซอร์ต่างๆ คือสุดยอดค่ะ หน้านี้ก็ต้องขอบคุณหมอเบนกับหมอเนลนะคะ ไม่งั้นจะเหี่ยวกว่านี้อีกเยอะเลย อันนี้ก็คืองานเลิกแล้ว ปิด job One Day with หมอมิว กลับบ้านดีกว่าค่ะ บ๊ายบาย